ช่วงนี้ด่างหลบไปเลยครับ เล่นเขียวดีกว่า สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พบกับจเร รีแลคซ์นะครับในช่อง ต้นไม้นะครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการปลูกต้นไม้นะครับ วันนี้โอ้โหอะไรครับเนี่ยโอ้ ขออนุญาตเอาออกก่อนนะครับ <laughs> อันนี้ไม่ได้เตรียมเลยนะครับ วันนี้หัวข้อ ไม้ด่างหลบไปก่อนเขียวกำลังมานะครับ มาลุยต่อครับ หลังจากเอาแขกที่ไม่ได้รับเชิญเนี่ย เอาไปปล่อยนะครับ ไปปล่อยในที่ที่เขาควรอยู่ฮะคือที่ ไม่ใช่ในสวนนี้ฮะคืออยู่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ในสวนนี้นะครับพี่เรก็จะเอาไป ทิ้งไว้ ตามป่า <laughs> ตามป่านะครับ ให้เขาไปอยู่กับธรรมชาติโอเคสำหรับ คลิปนี้เมื่อกี้บอกไปแล้วนะครับ เรามาพูดกันเรื่องไม้เขียวดีกว่านะครับ back to basic นะครับ เนื่องจากกระแสไม้ด่างนะครับ ตอนนี้น่าจะ พีคจนถึงขั้นอิ่มตัวนะฮะโอ้ทำไมจะไม่อิ่มตัว เราลองมาดูราคาไม้ด่างในปัจจุบันนี้ก็ได้ครับ ไพโซอย่างต้นนี้ครับ เห็นขายกันราคาหลัก 300-400 อย่างเงี้ยแต่โอเค ฟอร์มก็จะเล็กกว่านี้หน่อยนะครับ คือเอาเป็นว่าไม้ด่างจับต้องกันได้เยอะเลยนะครับ ดังนั้นวันนี้ ไอเดียหรือแนวทาง ของไม้ในอีก ช่วงหนึ่ง ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้ครับ มันเหมือน back to basic นะครับจำได้ไหม เรารู้จักไม้กันโควิดซีซั่นแรกเลยเนี่ย ไปไหนกันไม่ได้เนี่ย คนส่วนใหญ่แห่ไปซื้อต้นไม้มาแต่งบ้านนะครับ แต่งบ้านแต่งสวน ดังนั้น ไม้ที่เรารู้จักกันแรกๆคือไม้ฟอกอากาศใช่ไหม เราจำกันได้ใช่ไหมครับ ไม้ฟอกอากาศมันคืออะไรว่า ไม้ฟอกอากาศส่วนใหญ่ก็จะเป็นไม้ในลักษณะคายออกซิเจนนะครับ ในไม่ว่าจะกลางวันหรือกลางคืนนะครับ เพียงแต่ว่า เรานิยมไว้ในสำนักงานในออฟฟิศหรือในบ้าน ที่เราเหน็บๆเซลๆกันว่าไม่ต้องซื้อเครื่องฟอกอากาศแล้วอย่างเงี้ยเอาต้นไม้ เอาพวกไทรใบสักยางอินเดีย เอาอะไรอีกอะ ขี้ปลาวาฬ นั่นแหละครับ กลุ่มนั้นแหละ ไม้เขียวทั้งนั้นเลย ดังนั้น ตอนนี้ back to basic นะครับ เพียงแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็จะไปมองในเรื่องของไม้แลไม้สะสมนะครับ ในกลุ่มของแอนโทเรียมก็คือหน้าวัวใบหรือพวกกลุ่มฟิโลนะครับ เป็นไม้เขียวทั้งนั้นเลย ไม้เขียวซึ่งฟอร์มเอกลักษณ์เนี่ยหนึ่งเลยต้องดูใหญ่ครับ ต้องดูใหญ่ต้องดูอลังการ ดังนั้นเทรนด์ต่อไปนี้นะครับ คนเลือกซื้อไม้จากฟอร์ม หมายความว่าฟอร์มสวยฟอร์มใหญ่ เน้นฟอร์มที่มันดูดี ซื้อไปแต่งได้เลยเดี๋ยวก้านส้มก็จะกลับมา หมายถึงก้านส้มเขียวนะ แต่ว่าต้องฟอร์มใหญ่หน่อยนะครับ ต้องฟอร์มใหญ่หน่อยหรือแม้เนี่ยซานาดูอย่างเงี้ย ถ้าฟอร์มใหญ่ๆอย่างเงี้ย คนแบบซื้อยกเอาไปตั้งโชว์เลย ก้านส้มใบใหญ่สุดของพี่เรในบ้านก็จะประมาณไซส์นี้ นี่ครับ เนี่ยไม้เขียวทั้งนั้นเลย ดังนั้นไม้เขียวแบบเนี้ยราคาก็500 up นะฮะ500 700 800 อย่างเงี้ย หรือระดับเป็นพันนะครับ ไม้ฟอร์มไปเช็คที่ในตลาดต้นไม้แล้ว ตอนนี้ไม้เขียวกำลังมา ก็เพื่อนๆคนไหนที่สะสมไว้ตั้งแต่รอบแรกนะครับ เลี้ยงเอาฟอร์มสวยๆ นี่ แบบนี้ก็เฉลี่ยตกใบก็ แต่ก็ยังจับต้องได้อยู่นะ ก็น่าจะใบละ500อะไรอย่างเงี้ย จากเมื่อก่อนนี้ใบละ 3,000 อย่างเงี้ย 3,000 4,000 ซึ่งถือว่าถ้าใครไม่อยากหยิบเงิน ไม่อยากจับเงินช่วงนี้ก็เลี้ยงเอาฟอร์มได้เลยนะครับ เลี้ยงเอาฟอร์มได้เลย ไม้เขียวโตไว เลี้ยงฟอร์มใหญ่ ถ้าราคาไม่โดดจนเกินไปนะครับ น่าจะปล่อยง่ายขายง่าย แต่ถ้าใครไม่เน้นค้าขาย นี่เลี้ยงไว้แบบนี้เลย อันนี้จริงๆเป็นมอนสเตอร่าแบบเลื้อยนะครับ เนี่ย ไม่ได้เน้นขายก็ปลูกจนแต่งสวนได้นะครับสำหรับใครที่ชอบสวนออกแนวป่า โอเคนะครับ วันนี้ก็เลยเอาไอเดียการเลี้ยงไม้เขียวนะครับ ไม้เขียวให้ใหญ่เป็นฟอร์มแต่งสวนนะครับ